ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบ สี่สามแปดเจ็ดหนึ่งสี่สี่สามแปดเจ็ดหนึ่งสี่ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด ห้าหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าห้าหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้า ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบสอง หนึ่งศูนย์สี่สี่สามสองหนึ่งศูนย์สี่สี่สามสอง ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบสาม แปดสองห้าแปดศูนย์ศูนย์แปดสองห้าแปดศูนย์ศูนย์ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบสี่ ห้าแปดแปดสี่สองศูนย์ห้าแปดแปดสี่สองศูนย์ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบห้า ห้าสี่สองหกสองศูนย์ห้าสี่สองหกสองศูนย์ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบหก หนึ่งศูนย์ห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหกหนึ่งศูนย์ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบเจ็ด เจ็ดห้าเก้าสองศูนย์สี่เจ็ดห้าเก้าสองศูนย์สี่ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบแปด เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์หก